โลกปัจจุบันอาจบีบให้คุณต้องเร่งรีบ แต่เมื่อคุณเข้าเฝ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลนี้ ขอให้มีความนิ่ง สงบเย็น และละหมาดอย่างดีที่สุด เสมือนว่าคุณกำลังมองเห็นพระองค์
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah.
เพราะหัวใจของการละหมาด ไม่ใช่การรีบก้มๆเงยๆอย่างลวกๆ แต่คือการนอบน้อมยอมจำนนต่อพระผู้อภิบาล ทั้งตัวและหัวใจ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เริ่มรอมฎอนนี้ อินชาอัลลอฮ์ White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง